สวัสดีครับนะคนสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ลมแรงครับลมหนาวมาแล้ว ลมหนาวเริ่มพัดมาแล้ว ลมแรงมากวันนี้ มาลุ้นกันว่าจะมีตัวขนาดไหน อยู่ไหนละปลา โอ้โห มีแต่คางดำหัวเสียบคาอยู่นี่ นะคน คางดำหัวเสียบคาอยู่ โอ้โห นะ สวัสดีครับนะคนสวัสดีครับวันนี้เราก็ออกยกยอเช่นเคย วันนี้ก็ มาหมายสะพานเตี้ยเนาะ น้ำก็ออกเขียวๆหน่อยน้ำไหลหรือน้ำไหลครับน้ำไหลวันนี้ มาลุ้นกันเข้ามา เราจะมีตัวขนาดไหน วันนี้ก็ น่าจะเป็นอีกทริปที่เรามาหาคางดำ หาคางดำไป แบ่งให้เพื่อนบ้านกิน เนาะช่วยกันกำจัดช่วยกันกินนะคนกำจัดคางดำหน่อยนะคนเนาะ ยังไงก็ มาตามลุ้นตามชมกัน เป็นยังไง แต่ลมหนาวมาแล้วลมแรงมากครับนะคน ดูลมหนาวโอ้โหดูพัดนี่ ต้นไม้ข้างหลังเรานี่พัดอย่างแรงนะคนลมหนาวมาแล้ว เอา ลุ้นกันเลยครับนะคน จะมีตัวขนาดไหนวันนี้ คางดำจะเยอะขนาดไหน ลองลุ้นลองชมกันครับนะคน มีตัวหรือเปล่า วันนี้ เป็นไง เป็นยังไงได้ยินเสียงอยู่นะ เสียงปลาอะไร โอ้โห มีแต่คางดำนะคนนี่ หัวเสียบคาอยู่เนี่ย3 ตัว เดี๋ยวมันออกก่อนนะคน เดี๋ยวมันออกก่อนนะคน ตัวไหนที่มันติดเราก็เขย่าออก ตัวไหนที่มันไม่ติดเราก็ตักเอาเนาะนะคน วันนี้ยังไม่ นั่นเท่าไหร่ เนาะ ไปคลองไหนก็มีแต่คางดำนะคนเด้อ คางดำระบาด มันช่วยกันกำจัดเด้อนะคนเนาะ หาคางดำ ไป แบ่งให้เพื่อนบ้านกินครับนะคน ช่วยกันกำจัดโอ้ปลาวิ่งกันเป็นกลุ่มเป็นฝูงเลย กระจายเลยนะคนเป็น ปลาเยอะปลาเยอะ ไม่รู้จะเข้ายอเราเยอะเท่าไหร่ นั่นไงนั่นไงได้ยินนั่นไงนั่นไงปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรวิ่งใหญ่วิ่งใหญ่ปลานิลปลานิลปลานิลพี่น้อง ปลานิลปลานิลโอ้ยสองตัวสองตัว นี่นั่นนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกซะน้องพี่น้อง ออกซะน้องทันบ่ ทันบ่ ทันบ่พี่น้อง นี่นะ นี่เรียบร้อย ปลานิลปลานิลพี่น้อง ปลานิลมาแล้วปลานิลมาแล้ว ปลานิลมาแล้วนะคน ปลานิลปลานิล ปลานิลเรามาแล้วสองแต้มงามๆครับ สองแต้มงามๆนะคนนี่ ปลานิลเราสองแต้มงามๆเนาะ อย่างนี้หน่อยอย่างนี้หน่อย นี่นะคน สองแต้มงามๆสองแต้มงามๆใสๆอันนี้ สองแต้มงามๆสองแต้มงามๆนะคน นึกว่าจะไม่มีปลานิลนะ คลองนี้คางดำเยอะครับ บอกเลยว่าคางดำเยอะคลองนี้ คางดำโคตรเยอะเลยบอกเลย นี่เปล่า นั่นไงนั่นไง นั่นไงพูดถึงไม่ได้เลย โอ้ปลานิลน้อย ปล่อยไปก่อนครับปลานิลน้อยคางดำรอดไปแล้ว เอานกบินผ่าน <laughs> ตกใจหมดเลยเดี๋ยวไม่วางยอทับมันเมื่อกี้นี่ <laughs> เกือบไปแล้ว นกตัวนั้นเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนะคน บินข้าม ผ่านยอเราไปเฉยเลย ฮะ บินผ่านยอเราไปเฉยเลยนะคน บินผ่านยอเราไปเฉยเลย ชมกันยาวๆนะคน แต่วันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่หรอกปลา เนาะ ดูจะเข้าดีตอนไหน ลุ้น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 เนาะเป็นยังไงนี่ ยกนี้เป็นไง ยกนี้เป็นไง โอ้โห โบเบ๋พี่น้อง ยกนี้โบเบ๋เลย เนี่ยพี่น้องบาดเข่าบาดว่าเข่าละปลา ตัวหน่อยเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยข้างดำข้างดำเนี่ยปลานิ่นเนี่ยเนาะ มันก็แล้วแต่ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่ช่วงแล้วแต่ปลาจะมาตอนไหนพี่น้อง ลุ้นกันไปชมกันไปเรื่อยๆครับเนาะ ชมกันไปเรื่อยๆครับนะคน จะมีตัวขนาดไหนเนาะวันนี้เนาะ นี่ไง นั่น นั่น โอ้โห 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 คางดำ โอ้โห โอ้โห แตก อื้อหือ ตัวรอดก็รอดพี่น้อง โอ้ย มาเสียบคาซ้ำ ออกวะ บ่ออกพี่น้อง ต้องสั่นออกอย่างเดียว เขย่าปานใดบ่ออกดู รอดก็มีพี่น้อง คางดำ โอ้ย ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง หัวเสียบตัวหนึ่ง รอดไปหลายตัวอยู่ แตกวุ่นๆ อยู่เมื่อกี้มันคงรอดเนาะ ออกใต้สะพานเนี่ย สะพานมันเตี้ย สะพานมันเตี้ย สะพานมันเตี้ยนะคน ลมก็แรงแรงนะคนเอ้ย ลมไหม ลมหนาวพัดมาแล้ว ลมมันหวนกลับแล้วนะคน นั่นไง นั่นไง วิ่งแล้ว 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 นั่นไง นั่นไง หัวเสียบคาเต็มเลยทีนี้ ดูดิ หัวเสียบคาเต็มเลยนะคน คางดำ โอ้ย บ่ออกพี่น้อง สั่นปานใดยังบ่ออกอยู่ โอ้ ถ้าได้หัวเสียบคาแล้วบ่ออกเลยพี่น้อง ออกยากขนาด ถ้าได้หัวเสียบคาแล้วบ่ออก ออกยากยากพี่น้อง คางดำก็ดี ลมพัดแฮง ลมก็พัดแฮงแฮง มันจะคางดำ แตกวุ่นๆ อยู่ ตาย อ้าย คางดำเขามาหลายแท้เนาะ เจอปลานิลส่ำไหนเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ จะได้ปลานิลกี่ตัวเนาะวันนี้ อยู่ไหนล่ะคางดำ หมดแล้ว เงียบเว้ย เปิดเงียบเงียบพี่น้อง เงียบเงียบ เปิดเงียบซะงั้น บาดเข้าบาดบ่เข้านะ หน้าคนเนาะ ของอยู่ในน้ำเนาะ ปลาธรรมชาติก็ธรรมดาล่ะเนาะ ทุกอย่างมันก็ มีได้มีเสียพี่น้องเดี๋ยวแต่บรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศบรรยากาศ ลุ้นกันเหมือนเดิมนะคน จะเข้าไหมเปิดนี้ จะเข้าไหม มีตัวไหม มีตัวอยู่นะนั่นปลาตะเพียน ปลาตะเพียนก็มาคางดำก็มี เขย่าออกแล้วก็ติดคือเก่าพี่น้องคางดำ เขย่าออกก็ติดคือเก่า คางดำสอง ตะเพียนหนึ่งพี่น้อง คางดำเจ้าประจำ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนี่ คางดำสองแต้ม โอ้ยดิ้นดีแล้วก็มีตะเพียนด้วย ตะเพียนด้วยนี่แต้มหนึ่งงามๆถือว่าโอเคอยู่นะคน ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ละวันเรา จะเป็นอย่างนี้แหละนะคน ลุ้นต่อลุ้นต่อพี่น้องลุ้นต่อ ตัวขนาดไหนลุ้นต่อ นั่นไงนั่นไงปลาอุ้ยปลากระมังปลากระมังใหญ่ปลากระมังปลากระมัง ปลากระมังมาไงกับปลานิล ปลากระมังพี่น้องปลากระมังใหญ่มายังไงเนี่ย โอ้โหตัวมาเลอะเลยนะคน ปลากระมังใหญ่ ปลานิลน้อยหนึ่งแต้มครับนี่ กระมังใหญ่มาได้ไงนะคน ดูดิ กระมังใหญ่กระมังใหญ่นี่ โอ้ยนี่ โอ้ยคักคักคักนี่ คักคักพี่น้องใสสวยใสสวยมาก โอ้ยใสสวยมาก ใสสวยใสสวยพี่น้อง แต่คลองนี้มีปิงด้วยนะคน ปิงนะ เคยติดยอเราสองรอบสามรอบนะมีแต่ตัวใหญ่ๆนะปิง ปิงมีแต่ตัวใหญ่นะคน ลุ้นต่อลุ้นต่อ ลุ้นต่อลุ้นต่อ มีตัวไหม ไม่มี ไม่มีตัว โอ้ หมานเลยพี่น้อง มีฮอดปลากระมังพี่น้องเนาะ ฮอดปลากระมัง เอา ลุ้นต่อพี่น้อง ลุ้นต่อ มีตัวขนาดไหนเนาะนี่นะ มีไหม มีไหม เอ้า เงียบพี่น้อง เงียบ เงียบ เงียบอีกแล้ว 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 แต่ก็พอได้ลุ้นอยู่เนาะ นะคน พอมีตัวอยู่ พอเข้าอยู่ พอมีตัวเข้าอยู่ แต่เราจะเจอปลานิลใหญ่ๆ มั่งไหม ไม่รู้เหมือนกัน อย่างนี้ นี้จะมีปลานิลใหญ่ให้เราหรือเปล่า มีปลานิลใหญ่ให้เราหรือเปล่าเนาะ วันนี้เนาะ นะคน จะเป็นยังไงเนาะ อ๋อ จะเป็นยังไงเนาะ จะเข้าไหมปลา วิ่งแล้ว วิ่ง โอ้โห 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 กระโดด โอ้โห กระเพียน ตะเพียน ตะเพียน ตะเพียนตัวสวย ตะเพียนสวยสวย ตะเพียนสวยสวย เอาตะเพียนไว้ก่อนนะคน โอ้ ตะเพียนอีกแต้มหนึ่ง ตะเพียนสวยๆ ตะเพียนสวยๆ นี่ก็คางดำเหมือนเดิมนะคน คางดำเหมือนเดิม นี่ก็คางดำเหมือนเดิมนะคน มีตะเพียนไซส์น้อยๆ หนึ่ง นี่ ไซส์สวยมาอีกหนึ่งครับ นี่ ตะเพียนไซส์สวยนี่ โอ้ย ตะเพียนไซส์สวยมา เขียวเขียวนะคน หมานหมาน นี่ อันนี้เขาเอิ้น ที่โตนั่นเนาะ เขาเอิ้นปลากระมังหรือปลาอีเปกเด้อพี่น้องนะ ปลาอีเปก ปลาอีเปกหรือปลากระมังนี่แหละ นี่แล้วแต่คนจะเอิ้นเนาะ หลายชื่อครับ หลายชื่อ มีหลายชื่อครับเนาะ ปลาอีเปกหรือปลากระมัง บ้านผมเอิ้นปลากระมังแล้วเนาะ ปลากระมัง มาจั่งใด น้ำน่าจะจืดพี่น้อง น้ำจืดมันเลยมาเนาะ น้ำจืดแท้มันเลยมาพี่น้อง น้ำบ่เลิกเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตื้น คลองนี้น้ำตื้นเนาะ ฮะ เงียบ เปิดนี่เงียบนะคน เปิดนี่เงียบ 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 เปิดนี่เงียบนะคน เปิดนี่เงียบเลย ธรรมดาพี่น้องเนาะ เอานะคน คลิปนี้เราน่าจะทำเอาสัก 3 EP เนาะนะคนเนาะ คลิปนี้จะทำ 3 EP เลย ให้ลุ้นกันยาวๆ เลย แต่ทำคลิปเดียวมันก็จะยาวเกินเนาะ เราก็จะทำสัก 3 EP 3 EP หรือ 2 EP นี่แหละ ก็ลองลุ้นกันครับ เราลุ้นไปด้วยกัน ลุ้นชมไปด้วยกัน ว่าจะหมานขนาดไหน จะมีตัวขนาดไหนปลา โอ้ย หัวเสียบคาเลยพี่น้อง คางดำตัวหนึ่ง หัวเสียบคาเฉย หาคน หัวเสียบคาเฉย เนี่ย หาคน เป็นจั่งซี้ละ ยกยอหาอยู่หากินนะคน ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เป็นธรรมดาครับเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาปกติ บาดถูกบาดบ่ถูกพี่น้อง ให้มันถูกทุกเบิดมันก็บ่แม่นเนาะ หาคน แต่ก็หมานอยู่เด้ หมานอยู่เด้ น้องหมานอยู่เด้ มื้อนี้หมานอยู่เด้ เห็นว่าก็ดีเนาะ โอ้ ปลาเข็ง โอ้ โอ้ คางดำ โอ้ย โอ้ย หัวเสียบคาลงเงงระบาดพี่น้องเอ้ย ทั้งปลาเข็ง ทั้งคางดำพุ้นน่ะ แตกบุญอยู่ เอ้า จัดไปสั้นออกก่อนหาคน เงินหลาย เงินหลายเนาะพี่น้อง ปลาเข็งกับมี ปลาเข็งกับติด ไหน มีเกือบทุกปลาพี่น้องมีทุกปลาซักเกอร์ก็มี ปลาเข็งก็มี สลิดก็มีปลานิล คางดำปลาตะเพียนเนาะ มีทุกแนวปลากระพงก็มีปลาคอก็มี ปลาดุกก็มีเคยได้เบิดทุกปลาแล้วพี่น้อง เคยได้เบิดทุกปลาแล้ว ปิงก็ยังมีพี่น้อง ปิงก็มีแล้ว สุดยอดแล้วพี่น้อง นั่นดินั่นดินั่นดิ นั่นดิวุ่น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 แล่นแตกเสี้ยว แล่นแตกเสี้ยวมีแต่คางดำพี่น้อง รอดไปเบิดเหลือตัวเดียวขอรอ คางดำ เขาได้หลายมีแต่คางดำ เหลือตัวเดียวพี่น้องเขาได้หลายคางดำเหลือตัวเดียว หลายพี่น้องคางดำ คางดำคางดำ คางดำหลาย คางดำเยอะจริงๆนะคน แต่คุณบุญอยู่เนาะ คางดำหลายอีดีพี่น้อง บึ้มบึ้มแม่ บึ้มบึ้มนั่นดิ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 โอ้คางดำ เอาอย่างแตกแตกเสี้ยวอยู่โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้หัวเสียบคาแล้วพี่น้อง คางดำมึงเนี่ย หัวเสียบคาลงมองแมงๆอยู่บาด โอ้ตัวนี้หัวเสียบคาไงเนาะ บ่ออกพี่น้อง แตกวุ่นๆมีแต่คางดำ นี่มันดงคางดำชัดๆนะคน ผมว่ามันดงคางดำชัดๆแน่นอนนะคน ดงคางดำชัดๆ นี่มันดงคางดำชัดๆนะคน เอานะคน เดี๋ยวค่อยมาต่อ EP ที่ 2กันเนาะ จะเป็นเช่นไรเนาะ ว่าจะหมานแค่ไหน โอ้ย แต่มันก็มีแต่คางดำอะเยอะเนาะ เดี๋ยวไปต่อกัน EP ที่ 2เลยเนาะนะคนเนาะ ค่อยลุ้นกัน EP ที่ 2ครับ นี่เท่าที่เห็นนะครับเนาะ คางดำเพียบ ใส่ไข่ไปต่อ EP ที่ 2เลยครับ